ได้ไปทาง
สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ เป็นวันที่ต้องเอาขยะไปทิ้งนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยรู้สึกมันจะเป็นเนี่ยครับ ถุงสีเหลืองเนี่ยครับ เนี่ยครับมันเป็นเศษอาหาร แล้วก็ถุงสีแดงนี่เป็นขยะทั่วไปนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนี่เขาจะระบุนะครับ ว่าถุงไหนแยกทิ้งยังไงครับ อย่างสีแดงนี่ก็จะมีรูปให้ดูว่าเราทิ้งได้ไม่ได้ อย่างเศษรองเท้านี่เศษกระป๋องพวกนี้ เศษฝุ่นอะไรนี่ได้ ส่วนสีฟ้านี่ทิ้งทุกวันอาทิตย์นะครับ อันนี้คือมันทิ้งไม่ได้อะฮะอันนี้คือมันประเภทเผาไม่ได้ พวกขวดแก้วพวกอะไร เราก็แยกออกเป็นถุงสีฟ้าเหมือนกันก็จริงนะครับ ส่วนเนี่ยครับเป็นพวกพลาสติกขวดอะไรเนี่ย เราต้องเอาฉลากออกนะครับ เนี่ยไม่มีฉลากแล้ว เพื่อที่จะเอาไปทิ้ง อีกทีนะครับนี่ครับประเทศญี่ปุ่นต้องแยกขยะครับลำบากครับ คุณอย่าคิดว่ามันสบายนะครับ